เอาพี่เกด
เอาพี่เกด สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สะดวกนะคะ เดี๋ยววิดีโอคอลให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ น้องอาร์มจับกล้องสิลูก
โอเค
โอเคค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu ค่ะ มิว เอ็กซ์ ค่ะ สีนี้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนช้าๆ มีไฟมีไฟเลี้ยวข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อน แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังนะคะ กล้องหลังอยู่ตรงนี้ ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้ค่ะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของ มิว เอ็กซ์ ก็คือเวลาพับเบาะเบาะจะเรียบนะคะ น้องอาร์มพับเบาะเลยลูก อีกฝั่งหนึ่งด้วยลูก นี่ค่ะ ก็จะวางเรียบแบบนี้เลยค่ะ คือแบบว่าที่ไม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 ่เกะกะ วางของวางอะไรปูอะไรได้ยาวเลย กว้างๆเลยค่ะพี่ นี่ค่ะนะคะ
เออ
ก็คือนั่งได้ปกตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่นั่งเราก็พับเอาค่ะ พับลงก็คือจะเป็นพื้นที่วางของได้เรียบๆเลย เพราะว่าเห็นน้องอาร์มบอกว่าต้องวิดีโอคอลให้พี่ดูก่อน ก็เลยรีบมาก่อนค่ะจะเป็นเดิมๆค่ะ
อ๋อใช่ใช่
หน้าเดิมค่ะ ซอกเดิมค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ห้องเครื่องของเขา แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตรงนะคะ รอยหมุดยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วแต่เนาะ
<laughs>
ทำทำสัญญาจ่ายเงินกันยังไงอ่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามาที่นี่ค่ะ มาจ่ายที่นี่ได้เลยค่ะ เห็นรถก็จ่ายเงินแล้วก็ ค่อยว่ากันจะขับรถกลับหรือจะให้หนูขับไปส่งด้วยอย่างเงี้ยก็บอกได้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติให้หนูขึ้นไปที่นู่น ลูกค้าต้องจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ขั้นต่ำครึ่งหนึ่งไล่ครึ่งหนึ่งไปจ่ายหน้างานค่ะ งั้นหนูให้น้องอาร์มนัดกับพี่ว่าพี่จะลงมาวันไหน
ได้
เดี๋ยวหนูให้น้องอาร์มจองตั๋วให้ แล้วพี่ไปขึ้นเครื่องบินมาลงที่ กรุงเทพแล้วเดี๋ยวหนูให้คนไปรับ
อ่าอ่า
เอาอย่างนั้นดีกว่าไหมคะ
อ่า อ่าได้ได้อย่างนั้นก็ได้
โอเคแล้วแล้วคุณคุณพี่สะดวกวันไหนกันคะ
ก็ ก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะคนคนปลดเกษียณแล้วอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
อ๋อโอเคแปลว่าสะดวกหมด
ไม่ สะดวกหมด
โอเค งั้นเดี๋ยวอย่างนี้เราหาตั๋วเครื่องบินแล้วก็รถเราพร้อมแล้วก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหนูให้น้องอาร์มประสานกลับไปค่ะเดี๋ยวหนูจองตั๋วให้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเคขอ งั้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ เอฟ ซี อยู่เชียงใหม่ อารันต้องมีอะไรดีแล้วแหละ เอฟ ซี อยู่เชียงใหม่มาซื้อรถเราถึงอรัญญประเทศ เอฟ ซี อยากรู้ว่ามีอะไรดีมาหาเกดเลยค่ะ ได้ของดีแน่นอน บ๊ายบายค่ะ